ยิ่งสูงยิ่งหนาวคำนี้แม่งไม่เกินจริงเลย พวกเองทุกคนอ่ะทำงานอ่ะทุกคนก็อยากโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นอยากจะได้โปรโมทเว้ย แต่พี่ขอบอกความจริง ที่เกิดขึ้นในชีวิตหลังการได้โปรโมทในแต่ละรอบให้ฟัง พวกเองทุกคนฟังไว้ฟังแล้วอาจจะไม่อยากถูกโปรโมทก็ได้นะ หนึ่งคือพี่จะบอกเลยในหลายๆองค์กรอ่ะ เขาอาจจะเอาตำแหน่งเอาหน้าที่ใหม่ เงินเดือนเพิ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆมาแลกกับหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันสูงขึ้นมากๆเลยนะพี่ไม่ใช่คำว่ามากอย่างเดียวสูงขึ้นมากๆมันไม่อาจจะไม่ใช่เท่าหรือ2เท่าด้วยซ้ำไป บางคนอ่ะปรับจากตำแหน่งยกตัวอย่างเป็นอาจจะเป็นพนักงานอาวุโสนะเรียก senior staff โตขึ้นไปได้เงินเพิ่มอยู่ประมาณสมมติ 5,000 บาทแต่ได้เป็น manager ละได้เป็นผู้จัดการ แต่เนื้องานแม่งให้อีกกี่หมื่นก็ไม่คุ้ม เพราะว่ามันเป็นคนละเรื่องกับสมัยที่เป็น ไอ้พนักงานธรรมดาเลยรู้ป่ะ หนึ่งคือมันจะมีลูกน้องที่จะต้องดูแล ลูกน้องมากคนมากความวุ่นวายชิบหายเลยชีวิตนี้ สองคือหน้าที่ความรับผิดชอบมันจะเข้ามาไม่หยุดหย่อน มันไม่ใช่แค่เท่าหรือ2เท่านะเอาจริงแล้วยิ่งด้วยสมัยนี้เนี่ยในเมื่อเองเป็นหัวหน้าเองได้โปรโมทแล้ว มึงเอางานไปซะไม่มีสิทธิ์เถียง งานเขาเรียกอะไรชีวิตอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเลย เองจะงานหนักขึ้นเยอะมากๆความเครียดเองจะสะสมเยอะมากๆพี่อ่ะจากตั้งแต่เป็น พนักงานธรรมดาจนถึงเป็นระดับผู้บริหารล่าสุดเนี่ยซึ่งมันเป็นจุดที่พี่คิดแล้วมันเป็นจุดเกือบสูงสุดของพี่แล้วที่พี่ คาดหวังว่าจะเป็นพอได้เป็นขึ้นมาทุกอย่างแม่งโคตรว่างเปล่าเลยเว้ย คิดได้อีกทีว่ากูไม่ได้อยากอยู่ตำแหน่งนี้เลยว่ะเอาจริง ทั้งเหนื่อยทั้งเครียดโอเคมันมีเงินที่มันเพิ่มขึ้นมาใช่แต่ถ้าเลือกได้ กูขอไม่ถูกโปรโมทดีกว่า ฉะนั้นน่ะคำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวเนี่ยมันไม่เกินจริงแต่บางคน ที่ยังอยากจะเติบโตขึ้นให้สุดมันก็ขึ้นอยู่กับความทะเยอทะยานแต่ละคนซึ่งกับพี่มันไม่ใช่ บางคนนะพี่อาจจะแค่แนะนำว่าปัจจุบันนะการที่มันจะทำชีวิตให้มัน balance ได้นะตำแหน่งสูงเกินไปมันก็ไม่ดี ต่ำเกินไปก็อยู่ไม่ได้ พยายามหาจุดกึ่งกลางที่เราพอใจที่สุด บางทีอ่ะวันหนึ่งอ่ะ เงินมันแลกไม่ได้นะกับไอ้สิ่งที่พวกเองเสียไปอ่ะสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายพังหมดชิบหายหมดเพราะเงินแค่ไม่กี่พันหรือแค่แบบหมื่นต้นๆ 20,000 ต้นๆทุกคนคิดยังไงกันแต่พี่ขอฝากไว้ให้เป็นข้อคิดเฉยๆ